Lean Logistics คืออะไร เป็นแนวคิดการบริหารจัดการโลจิสติกส์ได้ดีจริงหรือไม่ นับว่าเป็นแนวคิดที่เรามักได้ยินกันบ่อยครั้ง เพราะมักถูกใช้ในหลากหลายธุรกิจ ทั้งธุรกิจด้านการศึกษา ด้านอาหาร หรือองค์กร ซึ่งนั่นก็รวมถึงธุรกิจโลจิสติกส์ด้วยเช่นเดียวกัน โดย Lean Logistics คือแนวคิดการบริหารจัดการโลจิสติกส์ที่เน้นเรื่องของการกำจัดความสูญเปล่า หรือ waste ในกระบวนการขนส่ง การจัดเก็บสินค้า การบริหารคลังสินค้า และการจัดการ supply chain เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ซึ่งมีพื้นฐานมาจาก Lean Manufacturing หรือการผลิตแบบ Lean ซึ่งใช้หลักการลดการใช้ทรัพยากรที่ไม่จำเป็น และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หรือ continuous improvement ในทุกขั้นตอนของกระบวนการ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับลูกค้า และลดความสูญเสียในด้านเวลาและค่าใช้จ่าย หลักการสำคัญของ Lean Logistics หนึ่ง การกำจัดความสูญเปล่า ลดหรือกำจัดกระบวนการที่ไม่เพิ่มมูลค่า เช่น การเก็บสต็อกที่มากเกินไป การขนส่งที่ไม่มีประสิทธิภาพ หรือการรอคอยที่ยาวนาน สอง การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มุ่งมั่นในการปรับปรุงกระบวนการโลจิสติกส์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สาม การผลิตและส่งมอบตรงเวลา จัดการให้มีสินค้าหรือวัตถุดิบพร้อมใช้งานในเวลาที่ต้องการ โดยไม่เก็บสำรองมากเกินไป ซึ่งช่วยลดต้นทุนการเก็บสต็อกและการจัดเก็บ สี่ การมองเห็นและตรวจสอบกระบวนการ โดยการติดตามและตรวจสอบกระบวนการโลจิสติกส์ในแต่ละขั้นตอน ให้เป็นไปอย่างรวดเร็วและโปร่งใส เพื่อการตัดสินใจที่ดียิ่งขึ้น Lean Logistics มีข้อดีและประโยชน์มากมาย ทั้งในเรื่องของการลดต้นทุน การลดทรัพยากรที่ไม่จำเป็น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการโลจิสติกส์ ทำให้การขนส่งและการจัดการคลังสินค้ารวดเร็วยิ่งขึ้น รวมไปถึงช่วยปรับปรุงคุณภาพการบริการลูกค้า เนื่องจากการส่งมอบสินค้าตรงเวลาและมีความแม่นยำสูง และช่วยในการเพิ่มความคล่องตัวให้กับองค์กร ในการปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงของตลาด Lean Logistics จึงถือว่าเป็นแนวคิดที่มีประสิทธิภาพ หากถูกนำไปใช้และปรับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของแต่ละองค์กร ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้ผลิต ผู้ให้บริการ และลูกค้านั่นเอง หากคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ ฝากกด subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน เรายังมีสาระน่ารู้ที่จำเป็นมากมายในคลิปต่อๆไป สนใจบริการโลจิสติกส์ ติดต่อเราได้ทุกช่องทาง ไลน์ Facebook YouTube และ Instagram at six party logistics Six Party Logistics ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ครบวงจร และบริการเคลียร์พิธีการศุลกากรแบบเร่งด่วนทางบกแห่งแรกในประเทศไทย